สวัสดีครับอ้าวโชว์ทรงผมหน่อยทรงผมนะโอเค
ยังไม่ได้เปลี่ยนทรง
เดี๋ยวเปลี่ยนทรงจับหัวหน่อยจับหัวหน่อยท่าฮิตท่าฮิต
จับหัวจับหัว ตาฮิต วันนี้
เจอกันที่ คลองบางเพียงนะครับบางเพียงนะครับ
เฮ้ย บางเพียงเลย
นะแล้วก็ใกล้บริเวณบ่อปลาที่เดิมตรงนี้นะครับเพราะว่ามีน้ำขึ้นอยู่ เมื่อก่อนมาหว่านรอบนึงแล้วไม่ได้นะครับนะ
ช่วงนั้นเขาขุดลอกใหม่
แล้ว คุณลอกใหม่วันนี้น้ำนิ่งๆใสๆเลยครับ ไม่มีคนมาหาปลาด้วยนะครับ
วันนี้เรา เอาแห
วันนี้เอาแหอะไรมาเอ่ย
วันนี้เอาตาสีเชนมา
แหกี่เซน
ตาสีเชน
4 เซนั
ไอต วนั้นไอตัวเมื่อก่อนไม่เอามาแล้วไอตัว
โอ้เมื่อวานไม่ได้มานะ
เดี๋ยวมา
แม่เมื่อวานเจ็บใจมาก
ไม่ได้ปลาสักตัวเลย
ขออนุญาตกัดเขี้ยวหน่อย ไปนะครับรอบนี้
เอา รอบแรก
รอบแรกปล่อยสุดหรือเปล่าเนี่ยรอบเนี้ย ดูครับ เป็นไงบ้างโยกที่โยกหนักเพราะอะไร ไอ้นั่นเปล่า
หนักแห
หนักแห หนักแห คอยดึงมาครับจับใจเย็นครับไม่รู้จะล้างแหเปล่า
เรา รอบแรกน่าจะล้างแห
โอ้ล้างแหนะล้างแหนะโอเค
เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้คือเราไม่ได้มานานแล้วตรงนี้ เราแค่มาลองดูว่ามันจะได้ไหมมันจะมีตัวไหมปลา
ครับครับแต่ว่าน้ำใสมากนะครับวันนี้ใสผิดปกติเลยอ่ะ
น้ำใสนิ่ง
ใสนิ่งเลยอ่ะ ช่วงนั้นมายังมีลุงมาไอ้มุ้ยขึ้นอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยว
ไอ้ ลุงเขาจะมาอะไรวะ
งั้นเราไป
มายิงปลาเนาะ มาลงขายด้วย แต่ว่าเราก็ หวานกัน ระหว่างทาง แถบนี้ กัน แล้วไม่เคยไม่ได้ปลาทักทีเลยมาตั้งแต่ทีไรก็ไม่เคยได้เลย นะครับ ไปแล้วครับ มายังไม่ได้ปลาช่อนปลาอะไรเลยนะ หรือว่ามันไม่มีปลาก็ไม่รู้เหมือนกัน ครับ ไม่รู้ตอเยอะหรือเปล่าแต่ขึ้นอยู่แต่ไม่ค่อยติด
ตรงนี้เขาขุดลอกขึ้นหมดแล้ว
ล้างแหเหมือนเดิมนะครับ ไม่มี
ปลาไม่น่าจะมี
ไม่น่าจะมีนะ
นี่เราลองแค่ลองมาเทสดูนะครับว่า เพราะว่ารอบก่อนก็ไม่ได้นะตรงนี้
รอบนี้ก็ไม่ได้อีกไม่เป็นไรเดี๋ยวเลยหลายรอบดู เราไปตรงถึงโค้งดีไหม ตรงไม้อะตรงไม้ตรงนั้นอะ
เดี๋ยวจะหวาน ไปอีกสัก 2-3 รอบ
ผมคิดว่าน่าจะโอ
เดี๋ยวถ้า
เคแหละ